มาครับเรามาชมคันต่อไปครับอิสระแนวใหม่ครับ หล่อมากคันนี้ ยาวยาว อ้าวเดินหน้าแล้วก็ถอยเลยครับถอย ถอยเลยถอยเลยค่อยๆถอยนิ่มๆครับ พอ ครับพอ แหมกันชนหล่อจริงๆ ยกเลย เรียบร้อยครับ เดินหน้าเลยครับเดินหน้าเลย โอ้โห <laughs> เสร็จเรียบร้อยครับ โอ้ มีใบพัดอยู่ตรงนี้สองใบเลยครับ อ้าวกลับรถได้เลยครับ ถึงจะรุ่นเก่าแต่ก็ยังไหวอยู่ครับยังไหวอยู่ โอ้โห รถดั้มเดี๋ยวนี้ครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าแค่ไหนก็ยังแต่งกันได้สวยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูดูยางครับสมรรถภาพทนทานมากครับล้อยาง
<laughs> ยางครับดูยางครับ
ดูล้อยางครับสมรรถภาพทนทานมาก้
โอ ยางรุ่นนี้ทนมากครับ <laughs> ยาวเลยครับยาวเลย คันนี้ไม่ใช่พวงมาลัย power เหรอ
เวอร์
power เหมือนกัน
ครับ
อ๋อ ผมเห็นเขาโยกช้าไงนึกว่าไม่ใช่พวงมาลัย power
เวอร์หมดครับ
อ๋อเหรอ
พี่ออสพี่ออส พี่ออส
เรามาชมคันต่อไปครับ มาแล้วพาเพื่อนๆมาชมรถหกล้อหล่อๆกันครับวันนี้ครับ เสียงเครื่องดังฮืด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 เลยครับ อิสระแนวใหม่ครับ ถังลมโดเรมอน ไม่ต้องบอกก็รู้ว่ารถใครครับคันนี้ครับ โอ้โห เบาครับเบา เบาครับเบาถอยเยอะไม่ได้ครับเดี๋ยวจมครับ ยกเลยยกเลยฮึบ อ้าวลงได้เลยครับ <laughs> ฝาน้ำมันหายไปแล้วครับ <laughs> ใช้ถุงปิดไว้ก่อนครับ อ้าวเดินหน้าแปะมากันต่อเลยครับ อ้าวถ้าไม่พ้นก็ถอยหลังก่อนครับอีกรอบหนึ่ง เรียบร้อย เรามาชมกันต่อครับ เอฟ ที อาร์ ครับ อีซูซุอีกเช่นเคย ถอยเลยครับถอยถอยเลยครับถอยพอไม่ไหวแค่ไหนเอาแค่นั้นครับ เดี๋ยวยุบครับ เดี๋ยวยุบแล้วจะเหนื่อยครับแค่ไหนก็เอาแค่นั้นครับ รับตัวกันหนึ่งใบดำได้เลย เดินหน้านิดนึงเอาดำลงครับ โอ้โห เสียงดังสนั่นครับ เอาโยกถอยกันนิดนึงครับ โยกถอยกันนิดนึง ยาวมาครับยาวมาหักขวาหมดเลยครับ ระวังซ้ายเอาเองครับ เป้า เดินหน้านิดนึงครับเดินหน้านิดนึง หกล้อนี่เขาหักได้เยอะนะครับโอ้โหคันนี้กลับทีเดียวเลยครับสบายเอาเดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ เรามาชมกันต่อครับ สองร้อยสี่สิบ เดินหน้าแล้วก็ถอยเลย ยาวไปครับยาวไปยาวไป ยาวไปครับยาวไปยาวไป พอดำเลย ปิดฝาท้ายสนั่นดีครับ ปัง